ในจักรวาลเนี้ยนะคะ ทุกสรรพสิ่งเนี่ยนะคะล้วนเป็นสนามของคลื่นพลังงานค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ ทุกสรรพสิ่งเป็นพลังงานทั้งสิ้นค่ะ อย่างเช่นว่ากระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะเป็นวัตถุที่จับต้องได้นะคะแต่ถ้าเป็นความคิดความรู้สึกเสียงแสงนะคะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ก็เป็นพลังงานเหมือนกันค่ะ ถ้าใครเคยเรียนในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์มานะคะเขาจะบอกว่าสสารเนี่ยเท่ากับพลังงาน แล้วสิ่งที่เล็กที่สุดของสสารคืออะตอม หลังจากอะตอมไปแล้วเนี่ยมันคือความว่าง และความว่างนั่นนะคะก็คือพลังงานที่เขาสื่อสารกันด้วยการสั่นสะเทือนค่ะ ความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยหรือแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้อนพลังงานเหมือนกันค่ะ เวลาสื่อสารถึงกันเนี่ยก็สื่อสารด้วยการสั่นสะเทือน อย่างเช่นความรู้สึกของเรา ความรัก ความโกรธ ความโลภ ความหลงต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึก ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณต้องการหรือปรารถนาสิ่งใดในการที่คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดอะเพียงแค่คุณส่งความคิดไปอย่างเดียวอะมันจะไม่เกิดผลลัพธ์ค่ะ คุณจะต้องใส่ความรู้สึกลงไปด้วยในสิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ เพราะว่าความรู้สึกน่ะมันคือคลื่นของความสั่นสะเทือนค่ะ